เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยนะจอร์จวันนี้พวกเราไม่มีอะไรทำเลยอะไปหาพี่เอกกันดีกว่า อยู่หรือเปล่าเนาะ
เฮ้ยอึ๊บโอ้
พี่เอก
ทำไมของอยู่สูงจังเลย
พี่เอก
เฮ้ย
ทำไรอะ
กำลังปีนขึ้นเอาของขึ้นชั้นอยู่นี่ไงชั้นสูงชะมัดเลยอ่ะ
ปีนเอาของขึ้นชั้นเหรอ
เออมาทำอะไรเนี่ยพี่ฝน
ก็มาหาพี่เอกไง
เหรออ้าวเสร็จละ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฟันเป็นอะไรอะ
อ๋อไปทะเลาะกับพื้นมาเล็กน้อย
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
ก็ทะเลาะกับพื้นไงพอทะเลาะกับพื้นเสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยเลย
โอ้ ฟันเหรอเหมือนพี่ฝนเลยอะ
เออ อยากบินได้ด้วยพี่เอกก็เลยกระโดดฟู่ลงมา
โอ้ทำไมทำอย่างนั้นน่ะแบบนี้ก็ตกลงมาฟันหลอดิ
โอ
โอ้อ้ยากบินได้ทำไมไม่บอก
เนี่ยพี่เอกก็ใส่ปีกเนี่ยเดี๋ยวพี่เอกใส่ปีกก่อนใส่ปีกก่อน
มาทางนี้อยากบินได้ทำไมไม่บอกมาทางนี้มาทางนี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกทำให้ดูว่าพี่เอกทำไงนะวันนั้นน่ะพี่เอกทำเงี้ยเลย
ทำไรหรอวันไหนอะวันไหน
วันนั้นพี่เอกเอาปีกเนี่ยปีกเนี่ยปีก
ออกมาดิออกมาออกมาข้างนอกมองไม่เห็น
อ้าวพี่เอกเอาปีกไปทิ้งไว้ไหนแล้ววะ
ทิ้งไว้ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะพี่เอกเอาปีกมาแล้วพี่เอกก็ไปกระโดดอยู่บนนู้นน่ะบน police น่ะบน police station น่ะ
ไหนไหนไหนทำไงทำไง
เออวันนั้นแม่ก็ห้ามแล้วนะ
ห้ามแล้วเหรอ
เออบอกว่าอย่าไปกระโดดเล่นสูงๆไม่ดีนะ
โอ้เนี่ยเหรอปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยเหรอ
นี่เลยที่พี่เอกมาอย่างนี้เลยเนี่ย
ไหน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 ขอดูหน่อย
เนี่ย เนี่ยมันไม่ค่อยสูงมากเห็นเปล่า มันก็ไม่สูงไงเสร็จแล้วพี่เอกก็ถอยหลังไป
ถอยหลังถอยหลังแล้วไงต่อ
อ่า แล้วพี่เอกก็วิ่งเลยวิ่ง
ปื
ปื๊ดแล้วพี่เอกก็กระโด๊ดอัพ
ด แปะ
เรียบร้อย
ล้มแปะลงมาเลยเหรอ
เออแต่พอดีพื้นถนนมันลื่นวันนั้นเลยไม่ได้ลงสภาพนี้
โอ้ล้มหน้าทิ่มเลยใช่เปล่า
เออวันนั้นสภาพน่าจะออกมาประมาณ
ประมาณไหนอีกอะ
อ๋อ ประมาณล้มหัวทิ่มลงมา
ล้มหัวแปะลงมาเลยใช่เปล่า
เออมันล้มลงมาล้มลงมาแบบในนี้มีไหมเนี่ยล้มล้มอ่ะล้ม
ได้ยัง
หาล้มไม่เจออ่ะอัยการนี่คืออะไร
โธ่เอ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากจะบินน่ะทำไมไม่บอกพี่ฝน
ก็อยากบินเนี่ยแต่มันบินไม่ได้ไง
มามามาเดี๋ยวนะพี่เอกเอาปีกออกมาแล้วใช่เปล่า
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอเอาปีกออกมามั่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอามาใหม่อ่ะ
วิธีการบินน่ะมันก็ไม่ยากหรอก แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องเอาปีกออกมาก่อนถ้าไม่มีปีกก็บินไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ช้าจริงๆเลย
เดี๋ยวที่แป๊บหนึ่งโถเอ้ยของดีแป๊บหนึ่งนะ เอาล่ะได้แล้วเนี่ยเอาปีกออกมาแล้วใช่ป่ะ
อ่ะ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยนะเราก็จะพิมพ์คำว่า เอ เอฟ เค Enter เห็นไหมแบบเนี้ย
เอาเฮ้ย
ได้แล้วเห็นเปล่า
อะไรเนี่ย ลอยไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะ
เออได้แล้วได้แล้ว
แค่นี้เหรอ
เออแค่นี้แหละ แต่ว่าใช่แต่ว่าแต่ว่าอยากจะบอกว่าคือมีความลับอีกอันหนึ่งนะ
เอ เอฟเค นะ ไหน พิมพ์มั่งดิ เค เอฟ ซี
ไม่ใช่
ถ้าไม่เห็นขึ้นเลย
เอ เอฟ เค
อะไร เอ เอฟ เค
เออ เอ เอฟ เค เออเห็นเปล่า
เอ้ยลอยแล้วโหลอยสูงจากพื้นประมาณสองเซนติเมตร
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สองคืบมันเตี้ยไปมันเตี้ยไป
ดู เพียกจะบินเพียกไม่ได้ลอยอย่างงี้บิน
มันเตี้ยไปก็บอกแล้วว่ามันเตี้ยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาให้สูงสูงกว่านี้เอาเปล่า
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาม้าเอาม้า
เอาม้าไหมอ่ะ
เอาม้าออกมาเอาม้าออกมา
เฮ้ยเราต้องเอาม้าออกมาด้วยเหรอพี่ฝน
ใช่ดิต้องเอาม้าออกมาเอาม้าออกมาดิพี่เอก
โหยืมม้าหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องคนละตัว
แล้วไงต่ออ่ะ
ขึ้นม้าเลย
ขึ้นม้า
ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ขึ้นอย่างนั้น
ขึ้นไงอ่ะ
<laughs> ขึ้นขี่อย่างนี้
อ๋อ
นี่
จิ้มจึ๊ก
เออจิ้มจึก
อ้าว
เห็นเปล่า
เฮ้ย
นี่เห็นไหม
หูลอยขึ้นมาอีก
เห็นเปล่า
ดูดิจากสองเซนขึ้นมาเป็นสองฟุตอ๋อ
เห็นเปล่าตัวเราบินได้ด้วยเห็นไหม
โอ้
สุดยอดไปเลยใช่เปล่า
โอ้นี่ขาไม่มีแตะพื้นนะทุกคน
เออขาไม่แตะพื้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปโชว์เพื่อนกันดีกว่าไหมพี่เอก
โชว์ที่ไหนอะ
โชว์แถวนี้แหละปะพวกเราไปโชว์เพื่อนกันดีกว่า มาเร็วมาเร็วพี่เอกเนี่ยดูดิโหเพื่อนเต็มไปหมดเลยอะ
โอ้โหแต่ฝนมันตกหน่อยนึงนะ
โอ้ ใช่แล้วฝนตกเต็มไปหมดเลยอะเปียกหมดเลยอะทีเนี้ย
โอ้โห
โอ้เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวเราไปหาบ้านเพื่อนแถวนี้ดูกันดีกว่า
แอบเข้าบ้านเขาเหรอ
ใช่ใช่บินบินเข้าบ้านอย่างเงี้ยเพื่อนให้เข้าเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้
บ้านใครอ่ะ
บ้านใครก็ไม่รู้ละเข้ามาก่อนเร็ว
ขอดูหน่อยสิ
เนี่ยบ้านใครก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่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 
โอ้
อุ้ยเข้าได้เปล่าอุ้ยบ้านล็อกอ่ะ
อะไรเนี่ย บ้านล็อกอ่ะ
เออบ้านล็อกแล้วเราจะเข้ายังไงเนี่ยนี่เฮ้ยได้ได้พี่เอกได้ได้
อ้าวทำไมเข้าได้อ่ะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
แล้วเราอุ้มไม่หล่นเนาะ
ไม่รู้ดิลองดูก่อน
อุ้มอ่ะกดอุ้มละกดอุ้ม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 
อุ้มอุ้มขึ้นไหม
อุ้มนี่ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรอ่ะดำเนินการบาดเจ็บ
ไม่ขึ้นอ่ะ เออดำเนินการบาดเจ็บอ่ะได้ไหมขึ้นไหม
<laughs> ไม่ขึ้นนะพี่ฝน
เออมันไม่ขึ้นนะแสดงว่าถ้าเราบินอยู่เนี่ยเราเราเข้าบ้านเพื่อนแบบอุ้มอุ้มไม่ได้อ่ะพี่เอก
ใช่เราต้องบินไปอย่างเดียวเท่านั้นนะบ้านบ้านนี้เปิดไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวหาบ้านแถวนี้ดูซิว่าเข้าได้ป่ะเฮ้ยเข้าได้เข้าได้เข้าได้
เฮ้ย พี่ฝนพี่เอกจมน้ำ
หลังนี้เข้าได้
หลังนี้เข้าได้เหรอ
เออหลังนี้เข้าได้นั่งได้ป่ะ
โอ้ค่อยดีหน่อยนะหลังนี้เข้าได้นะ
เฮ้ย พี่เอกพี่ฝนนั่งไม่ได้
พอเราบินแล้วเราก็นั่งไม่ได้แล้วคราวนี้
ใช่บินแล้วปุ๊บนั่งไม่ได้เฉยบินได้อย่างเดียว
อ
ทุกคนื
ม
นั่งไม่ได้อ่ะเพื่อน
ขอเที่ยวชมบ้านหน่อยนะ
บ้านสวยเปล่าไม่รู้อ่ะ
อุ้ยหล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมก่อนเตรียมของก่อนเตรียมของก่อน
นะเตรียมของอะไรกัน
เตรียมของ <laughs>
เดี๋ยว <laughs> จะทำอะไรเนี่ย
อยู่ไหน ของอยู่ไหนเนี่ย
ทำอะไร
ของหาไม่เจอนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอของแล้ว
แล้วมันจะใช้ได้เหรอพี่ฝน
เจอของแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน จะว่าไปนี่บ้านบ้านหลังนี้บ้านเราเองนี่คือ คือเซฟอยู่ไหน เฮ้ย
อ่ะ เขาปิดบ้านแล้วเขารู้ตัว
ตัวเอ้ย โอ้ยเพื่อนปิดบ้านเฉยเลยอะ
โอ้ยนี่นี่นี่มีบ้านปลาหลามตรงนี้อยู่ตวงเพิ่งเปิดใหม่พอดีเลย
ไหนไหนบ้านหลามบ้านหลามเหรอ โอ้บ้านหลามเข้าบ้านหลาม
ขอเข้าบ้านหน่อยนะเพื่อนนะ
โอ้ขอเข้าบ้านหลามหน่อยหลบฝนหน่อย
โอ
โอ้้บ้านหลังนี้ดูอบอุ่นดีนะเนี่ย
เปียกมาล็อกมาแลกเลยนะ
อะไรอะเฮ้ย
<laughs> เปียกโดนแบน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ฝนก็โดนเหมือนกันนะ
<laughs> กระเด็นออกมาหมดเลย
โอ้โหเลยหล่นเลยอะดูดิ
โหพี่ฝน โหพี่เอกเลยบินไม่ได้เลยอ่ะทำไงต่อดีอ่ะ
หล่นเลยอะทำไงอะทีเนี้ย
โอ้เราไปบินเราไปบินตรงอื่นได้ไหมอ่ะ
โอ้บินไม่ได้แล้วทำไงดีตกลงมาเลยอะ เดี๋ยวดูบ้านเพื่อนคนอื่นนี่เดี๋ยวในแป๊บนึง
บ้านใครอ่ะ
บ้านว่างอยู่
อ้าวคนนี้
ตกล่วงลงมาเลยอะ
คนนี้เขามาขออ่ะเขามาขอของ
เขาไม่ได้อะพี่เอกดูดิแดงเถือกเลยอะ
<laughs> เขาไม่เปิดให้เข้าอ่ะดิ
เออไม่มีบ้านหลังไหนแล้วด้วยมีหลังเดียวเลยอะ
หืมทำไงกันดีอ่ะ
เออแย่จุงเบย นี่นี่นี่เป็นเจ้าของเหรอ
เหรอ
ใครเนี่ย
เดี๋ยวพี่เอกแบก
คือใครก็ไม่รู้อ่ะ
แบกเพื่อนไปด้วยแล้วกัน
โอ้ ไม่มีบ้านหลังไหนว่างเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแบกเพื่อนคนไหนไปอ่ะเพื่อนคนนี้ก็แล้วกัน
อ๋อพี่เอกพี่เอกขอแบกเพื่อนมาแล้วแต่เพื่อนไม่ยอมให้แบก
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ส่งข้อความแล้ว เพื่อนจะให้เราแบกไหมเพื่อนไม่ให้เราแบกเหรอ
อ๋อเพื่อนไม่ให้แบกอย่างนั้น
อ๋อเพื่อนไม่ให้แบกโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
อ๋อ งั้นเราแบกคนนี้แทนไงคนนี้น่าสงสาร
เออคนไหนคนไหนอ้าวขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นโอเคได้
อ้าว เพื่อนขึ้นมาแล้วอ่ะละ
ขึ้นแล้วใช่ไหมรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
แล้วทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เปียกยอมรับพี่ฝนมายอมรับมา
ยอมรับอะไร <laughs> มันไม่ได้มันซ้อนกัน
ได้ไหมขึ้นไหมขึ้นไหม เอ้ยลองดูดิลองดูดิ
มันไม่ได้มันต้องวางอ่ะ
ไม่ได้เหรอโหเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องหาวิธีอุ้มพี่เอกแบบนั้นให้ได้เลย
อ่า หรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่เราเรายังจะบินกันต่อใช่ไหม
ก็ลองดูดิบินได้เปล่าวะ
อ่าเดี๋ยวพี่เอกลองดูนะ
เออลองดูดิ บินได้ไหม
เอ้ยยังบินได้อยู่
ยังบินได้อยู่เหรอเออบินได้เหมือนกันแฮะ
ยังบินได้อยู่พี่ฝน
เฮ้ยอุ้มแบบนี้ก็บินได้ด้วยเหรอ
เอ้ยงั้นพี่เอกเอาเอาเอาไม้เอาไม้เอาม้าพี่เอกไปไหน
สุดยอดเลยอ่ะบินได้ด้วยเหรอแบบเนี้ย
เอาม้าม้าพี่เอกหายอ่ะ
ม้าหายไปแล้วเหรอ
ม้าหายม้าหายม้าหาย
เอาใหม่เดี๋ยวม้าหายก็เอาใหม่
ม้าหายอ่ะ
ปึ๊บมาแล้ว
พี่ฝนพี่เอก
บินได้แล้ว
พี่เอกไม่มีม้า
ทำไมไม่มีม้าเอาม้าออกมาดิ
<laughs> เอาไม่ออกก็ดิก็น่าจะอุ้มอิยู่ก็เลยเอาม้าออกมาไม่ได้อ่ะ
ออกด อ๋อเอาม้าออกมาไม่ได้ก็บินแค่นั้นแหละพี่เอกมาเร็ว
เอาบินแค่นี้ละกัน ไปมันเตี้ย
โอ้ในที่สุดเราก็บินได้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองขึ้นมาบนนี้ที่บินได้ว่ะบินสูงๆเหมือนที่พี่เอกกระโดดลงมาแล้วฟันหักอ่ะ
ๆง่ะ
นี่มาแล้ว
แล้วพี่เอกจะบินได้ไหมล่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตื้อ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 
พี่ฝนจะบินแล้วนะหนึ่งโอ้บินได้อยู่ เฮ้ยบินได้อยู่
โอ้โหแล้วพี่เอกแกบินได้ไหมเนี่ย ปิ้ว โอ
ได้ไหมได้ไหม
้ ได้แต่ว่ามันแบบเตี้ยเลียดพื้นมาเลยอะ
บึ๊บตึง นี่อยากบินสูงกว่านี้ปะล่ะ
บินจะบินสูงกว่านี้อีกเหรอ
เออบินสูงได้กว่านี้อีกเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนนะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราจะมาบินตรงนี้
พี่ฝนหายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่ฝนอยู่นี่ไงเดี๋ยวเราจะมาบินสูงตรงนี้พี่เอก
โอ้เจอแล้ว
ลองบินสูงกว่านี้ดีไหมอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ต้อง reset ก่อนแป๊บนึง
ต้อง reset ก่อนเหรอ
อ่าต้อง reset ก่อนถ้าเราไม่ reset ปุ๊บเนี่ยเราจะบินไม่ได้
ต้อง reset เลยเหรอ reset เลยเหรอ
ใช่ต้อง reset มาเลยเดี๋ยวเราเข้ามาใหม่พี่เอก
reset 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 อ่าล้ม
เป็นลมไปก่อนนะได้แล้วอ่ะทีนี้ เราก็มาทำตัวเล็กๆ
เปียกเป็นลมแดดอ่ะยังไม่ลุกเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฝนมาทำตัวเล็กๆก่อนนะ
น้องที่อุ้มมาโดนทับไปแล้วพี่ฝน แบนตั้งแต่เลยดูดิ
ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยทำไม <laughs> เอา
ไม่ reset เหรอ
รีแล้วไม่ยอมออกอ่ะ
รีแล้วไม่ยอมออกเอาแสดงว่าต้องวางเขาก่อนนะดิ
<laughs> งั้นวางก่อนนะเพื่อนนะ
เออต้องวางเขาก่อนแล้วก็รีใหม่เฮ้ยเพื่อนถืออะไรออกมา
โอ้ ออกไม่ได้อ่ะพี่เอกทำไงพี่เอกรีเอ้าได้แล้วพี่ฝนพี่เอกกลับมาแล้ว
ทำตัวเล็กทำตัวเล็กเร็วเข้า
ต้องตัวเล็กเลยอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ต้องตัวเล็กๆเลย
เล็กขนาดไหนอะ
เล็กขนาดเล็กๆข้างล่างเลยเล็กๆเลย
เล็กข้างล่างเลยเหรอเล็กข้างล่างเลยเหรอ
เล็กเล็กเล็กเลยใช่แล้วถูกต้อง
เหรออ่าเหล็กดัดฟันตัวเล็กๆใช่ไหม เอาแล้วไงต่อ
แล้วก็ backflip เนี่ย backflip เนี่ยกระโดดกลับหลังอ่ะ
กระโดดกลับหลังเหรอ
ใช่กระโดดกลับหลังแบบนี้เลย
แล้วไอ้คำว่ากระโดดกลับหลังอ่ะอ๋อเป็น backflip อ๋อแล้วไม่แปลคราวนี้ไม่แปล
เออ เออทีนี้ไม่แปลไม่รู้เอาทีนี้เราก็มาดูนี่มาดูตรงนี้
ดูตรงไหนอ่ะ
ขอบขอบนี่ขอบขอบนี่แบบขอบขอบน้ำพุนี่
ขอบขอบน้ำพุเหรออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวพี่เอก
อ่าขอบขอบน้ำพุแล้วเราก็ถลายถลายไป
พี่เอกเดินดูพี่ฝนก่อนเดี๋ยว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 
อ่า ขอบขอบน้ำพุ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่อัดวิดีโออัดวิดีโอ
อัดวิดีโอได้ยังได้ยัง
นี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นแล้วไปแล้วบินแล้ว
โอ้โห
บินแล้วบินแล้วบินแล้วเห็นเปล่า
โอ้ โหเอาไปไหนแล้วอ่ะ
เนี่ยบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
กำลังวิ่งตามอยู่
เดี๋ยวพี่ฝนกำลังจะบิน
นี่อัดวิดีโอ
เอาวิดีโอขึ้นมา
อัดแล้ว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 
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวกำลังบินกำลังบินแป๊บนึง
อัดแล้วอัดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดอยู่ยัง
อัดอยู่เนี่ย
กำลังจะบินแล้วแป๊บนึง
โอ้โห
บินบินบินวู้
เฮ้ยไปแล้วทุกคน อ้าวทำไมมันหล่นเร็วจังเลยอะ
<laughs> มันหล่นได้แค่นั้นไงเฮ้ยเพื่อนบินใหญ่เลย
เฮ้ยทำไมเพื่อนเพื่อนมาทีหลังเพื่อนบินไปแล้ว
วู้ เพื่อนบินไปแล้วพี่เอก
เพื่อนบินไปแล้วอ่ะเฮ้ยพี่เอกบินมั่งดีกว่าเดี๋ยว
เอาเลยบินเลยบินเลย
โยนกล้องทิ้งลงไปก่อน
จริงๆแล้วเราไม่ต้องไม่ต้องกระโดดกลับหลังก็ได้เราบินได้
จ้ะ จริงเหรอ
ไม่ต้องกระโดดกลับหลังก็ได้แท็กแท็กอยู่แถวนี้
ต้อง backflip backflip อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องกระโดดกลับหลังก็ได้แท็กแท็กอยู่แถวนี้เดี๋ยวก็บินได้เองอะ
ฮะ
เนี่ยได้แล้วพี่ฝนบินได้แล้ว
เฮ้ยแล้วทำไมพี่เอกไม่ขึ้นน่ะ
นี่ไงขึ้นแล้วนี่ไงขึ้นยาวด้วยขึ้นนานด้วย
เอา เฮ้ย
วู้ฮู
เฮ้ยโอ้เอาหล่น
้ บินเปล่าบินเปล่า
มันมันมันเฮ้ยมันลอยขึ้นไปแล้วพี่ฝน
เออนิดนึงนิดนึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้าวทำไมมันตกเร็วจังเลยอ่ะ
ว้าว เราต้องบินรอบๆไอ้นี้ไง บินรอบๆฐานน้ำพุอ่ะพี่เอก
อืม แล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่ต้องกระโดดกลับหลังก็ได้บินได้เลย
แล้วมันขึ้นยังไงอะมันต้องกดกระโดดไหม
นี่ไงขึ้นอย่างนี้ ไม่ต้องนี่มานี่มานี่
อยู่ไหนอ่ะ
นี่มาดิมานี่ตรงนี้ตรงนี้แถวแถวนี้มันจะมีแบบตัวลอยๆใช่ป่ะ ตัวเรามันจะแบบลอยๆลอยๆเงี้ยเนี่ยเนี่ยลอยๆลอยๆอย่างเงี้ย
แล้วไงต่ออ่ะ
เนี่ยลอยๆลอยๆดูให้ฝนดิเออลอยๆอ่ะอยู่อยู่เฉยๆก่อนให้มันลอยๆก่อน เออให้มันลอยๆอย่างเงี้ยเห็นยัง
มันลอยๆแล้วไงต่อ
เออลอยๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขึ้นเลย ขึ้นเลยอย่างเงี้ยขึ้นเลยได้แล้วเห็นเปล่า
อ๋อแค่เนี้ยเหรอ
ใช่แล้วบินได้แล้วไงไงหัวพี่เอกบินแล้วอ่ะสูงเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เอกบินสูงเลยดูดิ
เฮ้ย จริงเหรอ
เออบินได้เห็นไหม
เราไม่เห็นคนอื่นน่ะ
พี่ฝนเห็นพี่เอกไงบินได้ไปเลยอ่ะสูงมากเลยเพื่อนก็บินสูงเหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง หูเอามันได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่น้ำพุนี่แหละ
ว่าไปอยากไปตรงอื่นน่ะ
ถ้าอยากไปตรงอื่นเราก็ต้องไปท่าที่เราบินไปเมื่อกี้ไง
เอาเอา เดี๋ยวพี่ฝนพี่เอกมาอยู่ในน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยพี่เอกพี่ฝนบินได้เห็นไหมนานด้วยบินได้นานด้วย โหมันมากเลยอ่ะ
บิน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 
นี่ไงพี่เอกบินแล้ว
บินบินต้องบิน
บินไปแล้วเออบินวนๆได้อยู่แค่นั้นแหละ
วนๆอย่างเงี้ยเหรอ ได้อยู่แค่เนี้ยเหรอบินวนๆน่ะเหรอ
ใช่แล้วเออบินวนๆได้อยู่แค่นั้นอ่ะว้าวสุดยอดไปเล
ว้าเอาลงน้ำไปซะแล้ว
ย วู้ฮู้
โอ้
เห็นไหมวันนี้เราสำเร็จแล้วอ่ะพี่เอกภารกิจของพวกเราสำเร็จแล้ว
เราสำเร็จแล้วนะ
ใช่สุดยอดไปเลย
อือหือ
เราบินได้อ่ะเย้
เอางั้นเลยนะ
ถูกต้อง
โอ้แล้วพี่เอกจะไปทำฟันตอนไหนดีอะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไปทำตอนไหนอ่ะ
นั่นน่ะดีดูดีฟันพี่เอกไปหมดแล้วอ่ะ